ครับสวัสดีครับแม่สันสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่สัน
สวัสดีค่ะ
แม่สันครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แม่สันค่ะ
ครับ สุดยอดครับสุดยอดติดตามไปฝาก FC อีกครั้งหนึ่งครับจ้าจ้าจังๆเนาะแม่สันเนาะ46 46ครับที่ผ่านมาแต่คุณแม่บอก49ว่าแม่นบ่ครับ
ค่ะ
แต่เป็นมันเป็นตัวเดียวกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีโชคมีลาภครับก็เลยบ่พลาดครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2566นี่ครับเด็ดๆเนาะครับคุณแม่เนาะครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณแม่
บัดนี้งวดนี้ฝันว่าพ่อบ้านเพิ่นมาหา
พ่อบ้าน
ค่ะพ่อบ้านเพิ่นเสียไปแล้วนะ
พ่อบ้านเสียแล้วเนาะครับเนาะ
ฝันเห็น เสียแล้วเพิ่นมา
โอ้ ครับ
ก็เลยเพิ่นมาเขาย่างเข้ามาในบ้านบัดนี้เพิ่นฝันบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ถามเพิ่นมาหยังมาอั่นมาเล่นซื่อๆดอกคือเจ้าคือมาได้เพิ่นปล่อยให้มาว่าซั้น
ครับอุ้ยไผล่ะปล่อยให้มาผู้คุ้มแหล้วเนาะ
ผู้คุมแหล้วผู้เพิ่นเสียไปแล้วนะ
อืม ผู้คุ้มผีเนาะ
ปล่อยให้มาก็เลยมาได้เจ้าบ่ทันได้เมือบ่บ่มายามเจ้าก่อนเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นมายามบัดนี้ก็เลยย่างเข้ามาในบ้าน
ครับ
ย่างออกไปเพิ่นหลบเข้ามาอีกรอบสอง
ครับ
รอบสองหลบมาเพิ่นมาลมหลานน้อยเพิ่น
ครับ
ลมหวดๆเพิ่นก็แต่เสื้อเพิ่นบ่นุ่งบัดนี้
ครับ
นำโตเพิ่นนี่บาดบักใหญ่เป็นบาดเป็นแผล
อุ้ยเพิ่นเป็นหยังล่ะครับ
แนวอั่นเขาตอนเพิ่นเสียนั่นเพิ่นอันนั้นผ่านะผ่านิ่วไตนะ
โอ้ โอ้พานิ้วไตครับ
แม่น
อู้แสดงความเสียใจนำคุณแม่ได้หลายครับ
บัดนี้บาดเจ้าคือบ่ทันเซาบ่บ่บ่ทันเซาโอ๊ยข้อยจั่งแม่นข้อยทรมานบาดข้อยเพิ่นว่าเพิ่นเป็นบาดอยู่
ครับ โอ้ครับ
ข้อยทรมานเพิ่นว่าเจ้าบ่ทันเซาบ่บ่ทันเซาเจ้าก็ไปหาหมอแหน่ติก็เลยบอกเพิ่นนั่นนะ
ครับ
บัดเพิ่นก็มาลมหลานน้อยเพิ่นหดสองบาทลมลูกชายหลานเพิ่น
ครับ ครับผม
บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่าอั่นบ่ทันเมือบ่จักหน่อยจั่งเมือเพิ่นว่า
ครับ
เขาสิมาเอาเมือแล้วเดะเพิ่นว่า
ครับ
พ่อเพิ่นก็เสียแม่เพิ่นก็เสียแล้วนะ
ครับ
เขาสิมาเอาเมือแล้ว
ครับ
บ่เมือบ่จักหน่อยจั่งเมือเพิ่นว่า
ครับ
ให้อยู่นำหลานน้อยก่อนจักคราวเพิ่นว่ามันได้มาแล้วเพิ่น
อืม ครับเพิ่นบอกเลขอยู่บ่ล่ะครับ
บอกหั้นแหล้วซื้ออายุเพิ่นติเพิ่นมา
บ่อายุเพิ่นจักปีครับคุณแม่
อายุเพิ่นได้50ปี
50ปี50ครับอายุพ่อเพิ่นล่ะครับบาดนี้
อายุพ่อนั่นบ่
ครับ
ได้89
89 89ครับ 89ปีครับอืมบ้านเลขที่
อายุพ่อเพิ่นนะ บ้านเลขที่ของเจ้าของบ่คือของพ่อใหญ่ของเจ้าของ 20
ของเจ้าของ บ้านเลขที่20เนาะครับเนาะเพิ่นมาหาอยู่บ้านครับจั่งใดอีกครับบาดนี้
ผู้ดีเพิ่นก็ออกไปติของแนวมาเอิ้นก็รู้เมื่อนะโอ้ยคือสร้างฝันแนวนี้น้อว่า
อืมครับนี่ล่ะ
รู้เมื่อขึ้นสะเดิดรู้เมื่อขึ้นมา
สิเริดเลยผู้เพิ่นมาให้โชคครับโอ้ฝนตกดีเนาะ
งวดนี้เดะงวดนี้เดะ
งวดนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
วันที่1ตุลาคม
แม่น
พศ 66ครับ FC
งวดนี้
ฝันจะๆครับที่เป็น ผู้คุ้มผียมบาลเนี่ยเนาะครับปล่อยมาครับ
แม่นเพิ่นมาเอาห่อข้าวน้อยบ่ทันมา
โอ้มาเอาห้องเขาน้อย
อันนี้แหม แม่นยายว่าหั้นแหม
โอ้ยายไปบังหันครับ FC เนาะเอาครับให้แม่สันไปพักผ่อนเขาห่มครับฝนตกดีเนาะบ้านแม่สันเนาะ
อืม
ครับผมครับขอบพระคุณที่หลายครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่สันครับขอบคุณครับ สวัสดี
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่สันค่ะท่านผู้ชม คุณแม่สันฝันเห็นสามีที่ตายไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ยมทูตปล่อยโตมากค่ะท่านผู้ชมมาหาคุณแม่สัน คุณแม่สันค่ะอายุของคุณสามีก็อายุ50ค่ะท่านผู้ชม อายุของพ่อก็อายุ89ปี เลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็ลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม89หรือ86ค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของคุณแม่สันกับบ้านเลขที่20ค่ะท่านผู้ชม งวดก้อนกับเขา46จังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่1ตุลาคมพศ2566ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่สันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ